โอ้ยไม่ใช่ <laughs> คนนี้ความสุขหน้าก็จะสดใสอย่างนี้แหละนะ แหม่มกะปิชอนนี่ Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องแหม่มกะปิอีกแล้วนะคะทุกคนมาต่อกันด้วยเรื่องของทับทิมทีนี้เป็น EP ที่ 6 นะคะ ก็ยังอยู่กับลุงทานตะวันและก็หนุ่มหน้าประจวดนะคะ หนุ่มหน้าประจวดเพื่อนๆไปหากันมาหรือยังคะหน้าตาเป็นยังไงมาอธิบายให้แหม่มฟังหน่อยนะคะ เพราะว่าแหม่มไม่รู้จักจริงๆนะคะว่าหน้าประจวดหรือว่าปลาจวดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่คนที่ทับทิมเจอเนี่ยหน้าประจวดเนี่ยแหม่มก็ไม่รู้ว่าเหมือนประจวดหรือเปล่า เพราะว่าแหม่มไม่รู้จักประจวดนะคะเอามาต่อกันเลยนะคะ จากที่ทับทิมมาอยู่กับเรา 2-3 วันหลังจากที่เจอกับลุงตาลตะวันแล้วนะคะ เราได้บอกลุงตาลตะวันไปว่าเราขอทับทิมให้มาอยู่กับเราอีกสัก 2-3 วัน แล้วหลังจากนั้นก็ให้ไปอยู่กับลุงทานตะวัน ได้อีกจนกลับเมืองไทยนะคะ แต่เราก็ไม่ได้พูดความจริงไปก็ได้บอกไปอย่างนั้นก็เพราะอยากให้เขา มาเจอกับหนุ่มหน้าประจวดคนนี้นะคะ ทับทิมก็บ่ายเบี่ยงไม่อยากเจอไม่อยากพบเหตุผลเดียวก็คือเขาไม่หล่อเขาหน้าตาเหมือนปลาจวด แล้วลุงก็สนับสนุนลุงก็เชียร์ว่าไม่ต้องไปตกลงเป็นแฟนเขาก็ได้ ไม่ต้องนัดต่อสารต่อก็ได้ แต่นัดครั้งนี้ครั้งเดียวเพื่ออยากทดสอบแล้วก็อยากเห็นและก็เปรียบเทียบกับลุงตาลตะวันว่าคนไหนโอเคกว่าคนไหนเหมาะกว่า ซึ่งเลเวลของทั้งสองคนก็แตกต่างกันพอสมควร อีกคนหนึ่งก็เป็นนักธุรกิจ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นราชการนะคะ และอีกคนหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจไม่มีพันธะใดๆ ไม่มีลูกไม่มีใคร ส่วนอีกคนหนึ่งมีลูก3คน นะคะ ก็ตรงนี้ลุงเลยอยากให้มาเลือกแล้วก็เปรียบเทียบอีกทีหนึ่ง แต่ทับทิมก็บ่ายเบี่ยงไม่อยากพบไม่อยากเจอ เพราะคิดว่ากว่าจะเดินทางมาถึงวันนี้ นัดก็ไม่รู้กี่คนเดทก็ไม่รู้กี่ครั้ง ถ้ามาเจอคนที่เขาชอบเราแล้ว ทับทิมก็อยากจะหยุดแล้ว เพราะว่าเหนื่อย เราก็เข้าใจทับทิมนะคะ ลุงก็บอกว่าโอเค คนนี้ละ เอาตั้งไว้ตรงนี้เลย เพราะเธอคิดว่าชัวร์ละ แล้วเขาก็ดู เต็มใจดูจริงใจ แล้วก็ตั้งใจจะอยู่กับเธอจริงๆด้วยเหมือนกัน แต่ นัดต่อไปเนี่ยนัดขำๆ นัดดูตัวเฉยๆ โอเคไหม ทับทิมบายเบียงหลายครั้งจน ต้องตอบตกลงเพราะเกรงใจลุง ทำเพื่อลุงว่างั้น รอบแรกรับปากลุงไปแล้ว ลุงก็ตอบตกลงกับหน้าประจวดแล้ว แต่ทับทิมนอนหลับหนึ่งคืนแล้วกลับมาบอกว่าโอ้พี่ไม่อยากไปเจอคนนี้แล้วอ่ะ แล้วดูไม่โอเคอ่ะ ดูแบบไม่สดชื่นไม่ friendly อ่ะ ดูตึงๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เอาไม่นัดได้ไหมโอเค ไม่นัดก็ไม่นัดเดี๋ยวจะไปคุยกับลุงให้แต่พอไปคุยกับลุงลุงก็ยังคะยั้นคะยอให้นัดเจอกัน กับคนนี้ให้ได้สรุปก็ปฏิเสธลุงไม่ได้เพราะว่าเกรงใจมากๆเพราะแกเป็นคนเลือกคู่แล้วก็เลือกคนให้ไปไปเหอะทับทิมไม่จำเป็นต้องสานต่ออะไรก็ได้ไปให้ลุงเห็นสักครั้งว่าโอเคไปทับทิมก็บอกว่าโอเคไปก็ไป จากนั้นหนุ่มคนนั้นก็มารับทับทิมที่บ้านในตอนเช้าเพื่อพาไปเที่ยวดูเมืองต่างๆในละแวกนี้และก็อีกเมืองหนึ่งห่างจากที่นี่ไม่มากนักก็ไปทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเย็น ตอนเย็นเขาก็มาส่ง แล้วลุงก็ได้เห็นเขาแวบหนึ่งตอนนั้นแหม่มไม่เห็นอะไรเลยนะเพราะว่าตอนที่เขามารับหรือมาส่งแหม่มก็ไม่เห็นเพราะว่าแหม่มทำงานแต่ลุงได้เห็นเขาที่หน้าประตูเขามาส่งพอดีเขาก็บอกอ้าโอเคถ้าอยู่ตรงนี้พอดีก็ส่งตรงหน้าประตูไม่ต้องเข้ามาในบ้าน แล้วลุงก็ได้เห็นเขาแวบนั้นแล้วลุงบอกว่า ลุงรู้สึกชอบแล้วก็ถูกชะตากับคนนี้มาก อยากให้ทับทิม ให้คะแนนกับคนนี้มากกว่ากับลุงทานตะวัน ทับทิมก็ยังเซโนยังไม่ต้องการเพราะว่าเขาไม่หล่อเขาหน้าเหมือนประจวด ลุงก็บอกว่าประจวดมันคืออะไรทับทิมก็บอกไม่รู้แหละแต่ว่าเขาไม่หล่อไม่ชอบ ทีนี้เขามาส่งเสร็จเมื่อกลับไปแล้วเขาก็เขียนมาหาลุงอีกครั้งหนึ่งว่า ขอนัดทับทิมต่อได้ไหม นัดไปทานข้าวมื้อเย็นที่ไหนก็ได้ให้ทับทิมเลือก ลุงก็บอกทับทิมอีกว่างั้นก็รับนัดต่อเขาอีกสักครั้งก่อนที่จะไปเจอกับลุงทานตะวัน ทับทิมก็โอเคเสียไม่ได้เกรงใจลุง ก็เลยเลือกร้านอาหารเป็นร้านอาหารไทยร้านหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราซึ่งร้านนี้ตกแต่งดูดีมากอาหารก็อร่อย เป็นร้านอาหารที่มีดาว ทับทิมก็ได้ไปทานข้าวกับเขาในมื้อเย็นนั้นแล้วก็กลับมาบ้านพร้อมกับกล่องข้าวกล่องอาหารทั้งผัดไทยต้มยำและแกงต่างๆ โหทับทิม เนี่ยอะไรอะเยอะแยะเลยโอ้พี่หนูสั่งมาแล้วทานไม่หมดอะแล้วทีนี้มันเหลือหนูก็เลยขอเอามากลับบ้านเนี่ยเอามาฝากพี่กับลุงอุ้ยน่ารักจังเลยคือทำไมสั่งเยอะอะ เอาก็นิดเดียวเองไม่เยอะ แต่สำหรับคนที่อยู่เยอรมันเนี่ยเยอะนะคะ คือคนเยอรมันเวลาเขาทานอะไรก็จะจานใครจานมันสมมุติถ้าเราสั่งผัดกะเพราที่ร้านอาหารไทยที่นี่ เราก็สั่งผัดกะเพราแค่จานเดียวแล้วก็ข้าว ถ้าเราไปคนเดียวหรือสองคนเธอก็สั่งหนึ่งอย่างฉันก็สั่งหนึ่งอย่างแค่นั้นเองเราจะไม่สั่งกันเหมือนที่เมืองไทยโอ้ยมีต้มแล้วก็ต้องมีแกงมีแกงแล้วก็ต้องมีผัดมีผัดแล้วก็ต้องมีทอดโอ้ยมีทอดแล้วก็มีของหวานสักนิดนึงมีของหวานแล้วต้องมีผลไม้มีผลไม้แล้วก็มีโน่นนี่นั่นคือเต็มโต๊ะไปหมดเลย ฝรั่งเห็นแบบนี้เขาตกใจนะคะถ้าไปสั่งอาหารแล้วสั่งมาเต็มโต๊ะเยอะแยะมากมายทั้งๆที่ไปกันสองคนเนี่ย ฝรั่งไม่เข้าใจเขาไม่เข้าใจวัฒนธรรมเราเพราะวัฒนธรรมเราทานกันอีกแบบหนึ่งคือเอาทุกอย่างมาวางตรงกลาง แล้วก็ตัก จาก ช้อนกลางทานกันแต่ที่นี่ไม่ สมมุติเราสั่งผัดกะเพรา แล้วลุงสั่งแกงเขียวหวานเขาก็จะเอาแกงเขียวหวานมาเสิร์ฟลุงคนเดียวแล้วก็ผัดกะเพราเราคนเดียวแล้วก็ข้าวคนละจานหรือว่าหนึ่งโถ แล้ววิธีการทานของคนเยอรมันก็ของใครของมัน จะไม่ไปตักของคนโน้นมาทาน คนโน้นก็ไม่มาตักของเรามาทาน แต่ทับทิมไม่เข้าใจวัฒนธรรม ทับทิมไปทานอาหารกับเขามื้อแรก ก็คงจะสั่ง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  แต่ผู้ชายด้วยความเกรงใจหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ทับทิมก็ทำคะแนนได้ดีอย่างหนึ่งคือ ทานไม่หมดขอกลับบ้าน อันนี้ทำคะแนนให้เขาชอบขึ้นไปอีกว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้ดี ไม่ทิ้งของ ไม่สุรุ่ยสุร่าย ก็ประทับใจเขาไปอีก แต่ยังไงทับทิมก็ยังไม่ชอบเขาอยู่ดี ไม่สนุกสนานไม่ entertain เหมือนลุงทานตะวัน ลุงทานตะวัน พอคุยกันรู้เรื่อง เขาชอบพาไปเที่ยวไปเดินไปล่องเรือนู่นนี่นั่น แต่หนุ่มคนนี้ดูขรึมขรึมยิ้มน้อยพูดน้อยพรุ่งนี้9 โมงเช้ามารับ9 โมงเช้าก็มา พรุ่งนี้ตอนเย็นมารับไปทานมื้อเย็นก็มา แล้วก็ทานมื้อเย็นเสร็จก็ส่งที่หน้าประตูบ้านแล้วก็กลับบ้าน คือเป๊ะมาก เป๊ะแบบ เต็มบรรทัดน่ะ ไงก็แล้วแต่ ทับทิมก็บอกว่าไม่ชอบ แต่ก็จะลองคบดูตามที่เราแนะนำ เราก็แนะนำทับทิมบอกว่าไม่เสียหายนี่ทับทิม เรายังไม่ได้ตกลงปรงใจกับใครเลย อย่าเพิ่งทิ้ง ทั้งสองหรือว่าคนใดคนหนึ่ง ถ้าคนนี้ชอบเราก็เก็บไว้ก่อน ถ้าคนนั้นชอบเราก็เก็บไว้ก่อน เราเอาไว้ตัดสินใจ ทับทิมทำตัวให้เหมือนลิง ทับทิมเคยเห็นลิงไหม ถ้าลิงเกาะกิ่งไม้กิ่งนี้อยู่ แล้วเห็นกิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่ง เขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากกิ่งนี้ แล้วไปจับ กิ่งโน้น แต่เขา จับกิ่งโน้นให้ได้ก่อนแล้วค่อยปล่อยกิ่งนี้ นึกออกไหมเขาจะได้ไม่ร่วง ไม่ใช่จุ๊บอย่างเงี้ยร่วงได้ ทับทิมก็จงทำแบบนั้น จับเอาไว้ทั้งสอง ถ้า กิ่งไม้อันหนึ่งอันใดที่มันผุหรือมันร่วงหรือมันหัก ก็จับอีกกิ่งหนึ่งแน่นแล้วอะไรประมาณ ก็ได้บอกทับทิมว่าคบไปเถอะคุยไว้ก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งคนนี้พูดภาษาอังกฤษเก่งมาก ภาษาอังกฤษเป๊ะเลย ซึ่งคุยกันรู้เรื่อง แต่อีกคนนึงเนี่ยต้องใช้ความพยายามมาก แต่ อีกคนนึงเนี่ยสนุกง่ายๆ ชิวๆบ้านๆ ส่วนคนนี้เป็นนักธุรกิจก็คือมีมาดวางตัวนิดนึง แต่คุยกันแบบเหมือนเป็นงานเป็นการประมาณนี้ แต่เขาก็จริงใจ เขาก็อยากคบกับทับทิม อยากดูใจกัน อยากศึกษากัน อยากศึกษาดูใจกัน เขาก็มาบอกกับลุงว่า ถ้าเขาคบกับทับทิม ศึกษาดูใจกัน ชวนทับทิมไปบ้านเขาได้ไหม ลุงก็บอกว่า ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวทับทิมก็ใกล้จะกลับบ้านแล้ว แล้วก็จริงๆด้วย เหลือเวลาอีก2 วันทับทิมก็ต้องกลับเมืองไทยแล้ว แต่2 วันนี้ลุงอยากจะให้ทับทิมไปอยู่กับลุงตะวันนา เพราะทับทิมชอบลุงตะวันนามากกว่า ก็ไม่อยากขัดใจทับทิม เพราะว่าทับทิมทำตามใจลุงแล้วตอนแรกว่าให้ไปเจอกับลุงหน้าประจวบ จากนั้นก็ถึงวันที่ทับทิมต้องกลับเมืองไทย แล้วก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้ว ในวันที่เราไปส่งทับทิมที่สนามบิน เราก็บอกทับทิมแล้วว่า อย่านัดใครมาที่สนามบิน เพราะตอนนี้เราคบซ้อนก็คือหน้าประจวดกับลุงตาลตะวัน ถ้าเกิดว่าคนหนึ่งคนใดมาเจอกันก็คือเจ้าเลยหมดเลย ทับทิมก็บอกโอเคโอเคไม่ทำไม่นัดใคร ให้ทับทิมกลับบ้านไปแล้วก็ไปแชทหรือเขียนจดหมายอะไรก็แล้วแต่ติดต่อกันเอาเองในทางโน้นอีกครั้งหนึ่งส่วนเราอยู่ทางนี้ก็จะสานต่อให้ที่นี่ในภาษาเยอรมัน และก่อนที่ทับทิมจะบินกลับทับทิมก็ได้ไปอยู่กับลุงตาลตะวัน2 วัน แล้วก็1 วันก่อนกลับมาอยู่กับเรา แล้วหน้าประจวดก็ไม่ได้เจออีกเลยก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยนัดกันอีกทีเพราะเวลาไม่มีละต้องกลับแล้ว ทีนี้วันที่กลับเนี่ยเราไปส่งทับทิมที่สนามบินแล้วมีเรื่องที่ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเกิดขึ้นแบบหัวใจจะวายกันเลยทีเดียว เพราะว่าอยู่ๆลุงตาลตะวันก็วิ่งกระหืดกระหอบมาจากที่ไหนไม่รู้กับดอกไม้อีกหนึ่งช่อแล้วก็ตะโกนบอกว่าโอ้ยดีใจจังเลยที่เธอยังไม่เข้าไปดีใจจังเลยที่ฉันมาทัน แล้วก็หันมาบอกเราว่า โอ้ยฉันคิดว่าจะไม่ทันซะแล้วฉันคิดว่ามาไม่ทันซะแล้วเพื่อนร่วมงานของฉันบอกว่าเธอไปเลยนะเนี่ยวินาทีนี้แหละมันเป็นวินาทีที่โรแมนติกที่สุดถ้าเธอไปส่งเขาทันที่สนามบินเธอต้องทำให้ได้ เขาก็อุตส่าห์ขับรถเร่งเครื่องมาจนถึงสนามบินและก็ทันนาทีสุดท้ายจริงๆแต่เรา รู้สึกไม่ happy กับ moment นั้นแต่สองคนนั้นรู้สึก happy มากๆกับ moment นี้ซึ่งเหมือนกับว่าใจเขาตรงกัน แต่ทำไมที่เราไม่ happy เพราะว่าเรากลัวว่าหน้าประจวดก็จะมาด้วยก็จะทำแบบเดียวกับลุงตาลตะวันด้วย โหทับทิมรีบเข้าไปเถอะพอแล้วไม่ต้องร่ำลาอะไรกันมากมายคิดในใจไม่ได้บอกเพราะว่า เราจะไปขัดความสุขของคนอื่นไม่ได้ซึ่งมันบาปเขากำลังมีความสุขกันมากๆนะเขาก็กอดลากันแล้วก็บอกว่าเราเดี๋ยวเราจะเจอกันเธอไปที่เมืองไทยฉันจะ take care เธอฉันจะพาเธอไปเที่ยวแล้วเราสานต่อกันภาษาเธอไม่ได้ไม่มีปัญหาเธอเรียนของฉันฉันเรียนของเธอเราไปได้แน่นอน รักแล้วชอบแล้วทั้งสองคนปิ๊งกันเต็มๆละ แต่เรายังไม่อยากให้ตัดขาดกับหน้าประจวด ก็คือเรื่องเดียวเลยอย่างที่บอกหน้าประจวดเป็นนักธุรกิจแล้วไม่มีเรือพ่วงส่วนคนนี้เป็นคนดีคนน่ารักแต่มีเรือพ่วงเรือพ่วงไม่สำคัญเท่ากับ ภรรยาพ่วงก็คือภรรยาเก่าของเขายังติดต่อกันอยู่ไปมาหาสู่กันอยู่เพราะเขาบอกว่าเป็นแม่ของลูกคือมีพันธะ แค่นั้นเองส่วนเรื่องส่วนตัวนิสัยอะไรเขาดีหมดเหมือนกันทั้งสองคน ความตื่นเต้นก่อนที่จะเข้าไปในสนามบินเนี่ยเราสองคนคือแหม่มกับลุงเนี่ยหัวใจแทบจะวาย โอ้ทับทิมรีบๆเข้าไปไม่ต้องละเหยลาแล้วพอแล้วจบแล้วแล้วก็รีบเข้าไปเร็วๆ คิดในใจไม่ได้ไปบอกเขาเพราะกลัวว่าหน้าประจวดจะเข้ามาแบบนี้เหมือนกันแล้วมันก็จะพังไปหมดเลยทั้งสองคนไม่แต่สองคนก็ยังกอดกันแน่นแล้วก็ลากันสัญญากันว่าจะไปเจอกันที่เมืองไทยโน่นนี่นั่น ลุงทานตะวันก็บอกว่าฉันไปแน่นอนฉันไปแน่นอนทับทิม 100% ฉันไปแน่นอน โอเค และแล้ว ฉันไปแน่นอน จากนั้นก็พยายามพูดในทางอ้อมๆว่า เข้าไปได้แล้วทับทิมเข้าไปข้างในได้แล้วรีบๆเลย เพราะกลัวว่าเดี๋ยวคนนู้นก็จะมาเจอ ส่วนคนนี้นี่เขามาอยู่แล้วถ้าเจอกันทั้งสองคนนี่คือจบข่าว ทับทิมก็ยังไม่เข้าไปสักทีโอ้มีเวลาอีกนิดนึงพี่เดี๋ยวรออีกนิดนึง โอ้ยจะรออะไร รีบรีบเข้าไปเดี๋ยวคนโน้นมาด้วยนี่เดี๋ยวจะพังไปหมดเลยทับทิมได้โปรดเข้าไปข้างในไม่ได้บอกแค่คิดในใจก็บอกแล้วว่าไม่อยากขัดความสุขของเขา แต่โชคเข้าข้างทั้ง3คนหรือ4คนหรือ5คนที่เราอยู่เนี่ยนะคะ ทับทิมก็ได้เข้าไปข้างใน และลุงทานตะวันก็คุยกับเราต่ออีกนิดนึงว่าเขาชอบทับทิมมากๆแล้ว แล้วเขาจะพยายามเรียนภาษาอังกฤษ แล้วเขา จะไปดูตั๋วเครื่องบินแล้วบินไปหาทับทิมที่เมืองไทยทันทีที่เขาได้ตั๋ว เพราะว่าปีนี้เขายังไม่ได้เอาพักร้อนพักร้อนเขายังมีเต็มๆเลย 5-6 อาทิตย์เขาจะไปเรียนรู้กับทับทิมที่เมืองไทยและทับทิมก็บอกกับเราเหมือนกันว่าเขามีความสุขมากและแฮปปี้ที่จะได้เจอลุงทานตะวันที่เมืองไทย แต่ เรื่องมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เรื่องมันยากกว่านั้นอีก แล้วเดี๋ยวแหม่มจะมาต่อให้เพื่อนๆฟังคลิปหน้านะคะ วันนี้ <laughs> มื้อเย็นของลุงใกล้จะถึงเวลาแล้วแหม่มต้องขอตัวก่อน โอ้ย นี่มีชาด้วยทุกคน อากาศหนาวต้องดื่มชา ต้องขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยแหม่ม ไม่รู้จะขอบคุณยังไง อยากกอดทุกคนเลย 6,000 Subscribe แหม่มไม่รู้ว่ามาถึงนี่ได้ยังไงทุกคน ขอบคุณมากๆจากใจจริงๆ ขอบคุณที่ดันให้ช่องแหม่มกะปิมาจนถึงวันนี้ ทุกคนมีความหมาย ขอให้ทุกคนได้บุญเท่าๆกันแล้วก็เหมือนๆกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเหมือนๆกัน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงเหมือนๆกันนะคะ ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามชมกันจนถึงคลิปนี้ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะพีคขึ้นไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะมาเล่าต่อให้ฟังนะคะว่าลุงทานตะวันจะได้ไปเมืองไทยไหม ส่วนหน้าประจวดจะได้คบกับทับทิมต่อหรือเปล่า ทับทิมจะได้แต่งงานไหม ถ้าแต่งจะได้แต่งกับใคร แล้วเรื่องนี้จะจบยังไง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมากๆค่ะ Tschüss, auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ